มะม่วงน้ำดอกไม้ดิบนี่ค่ะ มะม่วงน้ำดอกไม้ น้ำดอกไม้แมงโกะ
ล้างให้สะอาดแล้วก็เสร็จขูดได้
เอาเลยค่ะทีนี้เราก็ขูดนะคะ ใช้อันนี้แหละขูด เนี่ย ขูดเป็นแผ่นบางๆ มะม่วงเปรี้ยวต้องฝานแผ่นบางๆ ถ้ามะม่วงมันเราก็เฉาะเป็นชิ้นๆหนาได้ ความเปรี้ยวของผลไม้ มีฤทธิ์ช่วยระบายดีนะคะ อืม อืม เอาให้หมดเหลือแต่เม็ด นี่ค่ะ นี่นะคะ เครื่องปรุง น้ำปลาค่ะ น้ำปลาฝาเหลือง ไม่คาวดี น้ำปลาแท้ฝาเหลือง อันนี้พริกป่นค่ะ แล้วก็ น้ำตาลมะพร้าวหรือน้ำตาลปี๊บ เดี๋ยวจัดการปรุงเลยค่ะ อย่างละนิดละหน่อย อากาศร้อนตักง่ายเลย อืม น้ำปลา น้ำปลาหน่อยเดียวพอค่ะ เดี๋ยว น้ำมะม่วงก็จะออกมาเชื่อไหมคะ อืม อืม อย่างละนิดละหน่อย จะละลายง่ายค่ะ อืม อืม แค่นี้เอง น้ำตาลเมื่อเจอน้ำปลาเนี่ยละลาย อ่อนเป็นผุยผงเลยแหละ ละลายง่าย นี่นะคะ เสร็จแล้วเดี๋ยวค่ะ หอมแดง หั่นบางๆ ใส่ลงไปเลยค่ะ เพิ่มคุณค่าสมุนไพร ใช้มีดของมีคมระมัดระวังด้วยนะคะ ไม่ใส่กะปิค่ะ เราไม่ชอบ เติมพริกอีกหน่อย หมดเลย คลุกให้ทั่วแล้วใส่ตู้เย็นไว้ สามสิบนาทีแล้วเจอกัน สามสิบนาทีนะคะ ผสมเลยค่ะ อืม เหมือนกับเราเอามะม่วงไปจิ้มพริกน้ำปลาหวาน แต่เราไม่จิ้มเราคลุกเลย แล้วเอาไปแช่ตู้เย็น แล้วน้ำปลาหวานน้ำเครื่องปรุงเนี่ยมันก็จะแทรกซึมเข้าไปอยู่ในชิ้นมะม่วงทุกชิ้นเลย นี่เห็นไหม มันก็จะอร่อย ปรุงตามรสชาติที่ชอบ แต่ระวังน้ำปลาไม่ต้องใส่เยอะเลยค่ะ น้ำมะม่วงเขาจะออกมาเยอะ น้ำปลาใส่ไป นิดเดียววนหนึ่ง ถ้าบีบก็คือบีบครั้งเดียวพอ เนี่ยเห็นไหม น้ำปลาเขาจะละลายน้ำตาลได้จนเยิ้ม เขาจะคลุกเคล้าได้ง่าย ถ้าใส่น้ำปลามากเกินมันจะเค็มและเปลืองเครื่องปรุงอื่นๆตามมาอีก นี่เห็นไหมคะ เรียบร้อย พริกป่น ถ้าจะเอาพริก ที่เผ็ดกว่านี้ก็จะหั่นพริกขี้หนูสดใส่ไปด้วยก็ได้ หอมแดง น้ำตาลปี๊บ น้ำปลานิดนึง ต่อไปก็ชิมสิคะ ชิมสักคำสองคำ แล้วเดี๋ยวเอาไปแช่ตู้เย็นกันเลยค่ะ อือหือ อือหือ อร่อยอย่าบอกใคร อือหือ
ท่านผู้ชมเอ้ยเพื่อนๆ อือหือ อือหือให้อีก สองโป้เลยค่ะ อร่อยแช่เย็นเลยค่ะ
นี่แช่เย็นแล้ว อืมฉ่ำมาก อืม หวานมันฉ่ำอร่อย เนื้อมะม่วงก็จะนิ่มลง ผักผลไม้เป็นพืชสมุนไพร มีประโยชน์ต่อร่างกาย อืม